สวัสดีครับพบกับช่องยุทธจักรนิยาย วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่าเหตุการณ์ต่อจาก EP ที่ 4 กันครับ โดยเหตุการณ์ใน EP ที่ 5 นี้เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยได้ช่วยลูกของประมุขหานหรือว่าหานผูเนี่ยออกมาจากเพลิงที่ไหม้บ้านสกุลหานในครั้งนั้นครับ ทุกคนครับก็ต้องมาติดตามกันครับว่าเรื่องราวนะจะดำเนินต่อไปยังไงครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิป EP ที่ 1 นะครับการปรากฏตัวของไป๋เฟิงซีต้องไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเอาเราก็ไปฟังกันเลยครับเปิดเรื่องมาที่นางเอกที่ตอนนี้เนี่ยกำลังขี่ม้าไปกับหานผูลูกของประมุขหานนะครับตอนนี้เนี่ยนางเอกกำลังเดินทางเพื่อจะออกจากล้วนเฉิงแล้วนางเอกเนี่ยก็ถามผูเอ๋อขึ้นว่าคืนนั้นเนี่ยเจ้าเห็นหน้าคนร้ายไหมผูเอ๋อครับก็ตอบไปว่าที่ข้าเห็นเนี่ยอาวุธที่พวกมันใช้ก็คือดาบลักษณะดาบเนี่ยก็จะใหญ่ๆหน่อยแล้วก็กว้างมาก แล้วเจ้าเห็นไหมว่าคนพวกนั้นเนี่ยใช้กระบวนท่าใดหานผูก็ส่ายหน้าเล็กน้อยแล้วก็พูดว่าตอนที่คนพวกนั้นมาท่านพ่อก็พาข้าไปซ่อนแล้วแล้วก็บอกข้าว่าถ้าไม่เรียกเนี่ยไม่ต้องออกมานางเอกครับก็บอกไปทำนองว่าเจ้าเนี่ยไม่รู้อะไรเลยแล้วข้าเนี่ยจะช่วยเจ้าแก้แค้นได้ยังไงกันแล้วนางเอกครับก็ถามไปอีกว่าชาตินี้เนี่ยเจ้ายังจะแก้แค้นให้พ่อเจ้าไหมหานผูครับก็ตอบไปว่าแน่นอนสิข้าต้องแก้แค้นอยู่แล้วถึงข้าไม่รู้ว่าพวกมันเนี่ยเป็นใครแต่มันก็มาเพื่อสูตรโอสถของบ้านข้าเพราะข้าได้ยินพวกมันเนี่ยถามหาสูตรโอสถจากท่านพ่อของข้าต้องบอกกันว่าสูตรโอสถที่พวกชุดดำตามหาตอนนี้เนี่ยตอนนี้ครับอยู่ในมือของนางเอกเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือถุงแพรที่หานผูเนี่ยมอบให้นางเอกนั่นเองนางเอกก็พูดขึ้นว่างั้นเอางี้ไหม พวกเราปล่อยข่าวว่าสูตรโอสถอยู่กับข้าถึงตอนนั้นเนี่ยพวกมันต้องปรากฏตัวแน่ หานผูก็พูดแย้งออกไปว่าหากทำเช่นนั้นเนี่ยคนทั่วล่าต้องมาไล่สังหารท่านแน่หรือว่าท่านเนี่ยไม่ต้องการมีชีวิตรอดแล้วนางเอกครับก็สวนขึ้นว่าเจ้าเนี่ยพูดอะไรอย่างนั้นแล้วก็เคกหัวหานผูไปหนึ่งทีจนหานผูเนี่ยต้องร้องออกมานางเอกครับก็เลยพูดต่อไปว่าเจ้าเด็กน้อยเจ้าเนี่ยกลัวคนพวกนั้นใช่ไหมหานผูก็รีบตอบครับข้าเนี่ยไม่กลัวพวกมันเลยขนาดท่านเนี่ยยังไม่กลัวแล้วข้าที่เป็นชายชาตรีจะกลัวพวกมันได้ยังไงกันแล้วข้าเนี่ยก็ยังจะฆ่าพวกมันอีกด้วยนางเอกครับก็ตอบไปว่าเจ้าเนี่ยค่อยสมเป็นลูกผู้ชายหน่อยแล้วก็เคกหัวหานผูไปอีกหนึ่งทีแล้วนางเอกครับก็พูดต่อไปว่าโบราณเขาว่าไว้ถ้าไม่เคกเนี่ยจะไม่ฉลาดงั้นเคกสักหน่อยเจ้าจะได้ฉลาดขึ้นแล้วทั้งสองครับก็เงียบไปสักพักแล้วเสียงหานผูก็ดังขึ้นทำนองว่านี่ข้าขอบใจนะนางเอกครับก็บอกกับหานผูว่านี่อะไรกันเจ้าต้องเรียกข้าพี่สาวสิแล้วก็เคกหัวหานผูเนี่ยไปอีกหนึ่งทีหานผูก็พูดออกไปว่าถ้าท่านหยุดเคกหัวข้าเนี่ยข้าจะเรียกท่านว่าพี่สาวจากนั้นครับทั้งสองก็ได้ตกลงกันต่อมาหานผูเนี่ยก็ถามนางเอกไปว่าพี่สาว แล้วเราเนี่ยจะไปที่ไหนกันแต่คำตอบที่ได้กลับมาสั้นๆคือไม่รู้ต้องบอกก่อนว่าฉากนี้เนี่ยเมื่อหานผูได้ยินคำตอบของนางเอกแทบจะกระโดดลงจากหลังม้าแล้วไม่ไปกับนางเอกเลยจากนั้นครับนางเอกก็ถามหานผูผูเอ๋อเจ้าเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วขวัญอ่อนเกินเหตุเจ้าต้องหัดโตได้แล้วอย่าแตกตื่นเจ้าเข้าใจไหมส่วนฉากนี้เนี่ยครับในนิยายก็ได้เขียนไว้ว่านางเอกเนี่ยก็ได้เหมือนกำลังสั่งสอนน้องชายคนใหม่ของเขาเลยจากนั้นครับหานผูก็บอกไปว่าถึงเทศกาลฉงหยางข้าก็อายุ10ขวบแล้วต้องบอกก่อนว่าเทศกาลฉงหยางเนี่ยก็คือวันที่9เดือน9ของปฏิทินจีนแล้วก็ยังเป็นวันผู้สูงอายุอีกด้วยถ้าผมพูดส่วนนี้ผิดไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับต่อมานางเอกเนี่ยก็บอกไปว่าตอนที่ข้าอายุเท่าเจ้าข้าก็ออกไปเที่ยวคนเดียวแล้วพอฟังจบหานผูก็แปลกใจนิดหน่อยจากนั้นก็ถามไปว่าและพ่อแม่ของท่านเนี่ยไม่เป็นห่วงท่านเลยเหรอพอหานผูพูดจบนางเอกกลับไม่สนใจคำถามของมันเลยแล้วก็พูดออกไปว่าข้าคิดออกแล้วเราเนี่ยจะต้องปล่อยข่าวว่าสูตรโอสถอยู่ที่เจ้าจิ้งจอกดำนั่นเจ้าจิ้งจอกดำเนี่ยมันมีทั้งวรยุทธ์ที่สูงส่งแล้วก็ยอดฝีมือข้างกายอีก2คนเพราะว่ามันเนี่ยได้ลอกสูตรโอสถนี้ไว้เหมือนกันหานผูก็ตอบไปว่าทำแบบนี้เราก็ไปใส่ร้ายเขาสินางเอกก็พูดสวนไปว่าเจ้าเนี่ยนะพูดอะไรอย่างนั้นจิ้งจอกดำทั้งเจ้าเล่ห์รู้พลิกแพลงชั่วร้ายวรยุทธ์ก็สูงส่งเจ้าไปเป็นห่วงคนที่มาไล่ล่าเขาแทนเถอะทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากด้านหลังว่าลอบกัดจากด้านหลังสาดโคลนใส่ผู้อื่นกับยังพูดเต็มปากเป็นฉากๆหาได้ยากยิ่งคนแบบนี้และผู้ที่พูดขึ้นก็คือเฮยเฟิงซีหรือว่าพระเอกนั่นเองที่ตอนนี้เนี่ยมากับสองฝาแฝดผู้ติดตามของเขาแล้วก็มีผู้เฒ่าบังคับรถม้าตามมาอีกคนแล้วนางเอกเนี่ยก็พูดไปว่าจิ้งจอกดำเจ้าใช้ทางนี้เหมือนกันเหรองั้นข้าขอใช้รถม้าของเจ้านอนหลับสักหน่อยแล้วนางเอกเนี่ยก็พุ่งตัวเข้าไปในรถม้าของพระเอกแล้วก็พูดออกมาจากรถม้าว่าขนมพวกเจ้าเนี่ยข้าจะกินนะถ้าเจ้าหิวก็ให้จงหยวนกับจงหลีเนี่ยไปหาเอาละกันแล้วนางเอกเนี่ยก็ทิ้งให้หานผูนั่งอยู่บนหลังม้าคนเดียวส่วนหานผูครับตอนนี้ก็พูดขึ้นว่าพี่สาวงั้นเราจะไปที่ไหนกันนางเอกก็ตอบไปว่าตามพวกเขาไปก่อนละกันจากนั้นครับพระเอกก็พูดขึ้นว่าพวกเราจะไปอูเฉิงก่อนจากนั้นก็เดินทางต่อต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยหานผูเริ่มสงสัยแล้วครับว่าตัวเองเนี่ยคงเลือกติดตามคนผิดแล้วที่มาติดตามนางเอกต่อมา นางเอกและพระเอกเนี่ยก็ได้ไปถึงเป่ยโจวทางทิศใต้ของเป่ยโจวเนี่ยมีภูเขาลูกหนึ่งชื่อว่าภูเขาอูซานส่วนเชิงเขาเนี่ยก็ชื่อว่าอูเฉิงเป่ยโจวเนี่ยก็คือเมืองชายแดนครับที่ติดอยู่กับอาณาจักรที่ฮ่องเต้อยู่มีแม่น้ำไหลล้อมรอบตัวเมืองส่วนแม่น้ำครับชื่อว่าแม่น้ำอูอิน แม่น้ำนี้เนี่ยก็เป็นแม่น้ำที่มีความยาวเป็นอันดับ3ของอาณาจักรตง ต่อมาพระเอกก็ได้เดินเรือเลียบฝั่งแม่น้ำอูอินมา แล้วก็มีหานผูครับยืนหัวเรือกับพระเอก ส่วนนางเอกครับตอนนี้กำลังนอนฝันหวานอยู่ที่พื้นเรือ ต้องบอกก่อนว่าเรือของพระเอกเนี่ยถูกทาด้วยสีดำจนสนิท เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นสีดำ ต่อมาก็เป็นเวลาค่ำของวัน พระเอกครับที่ตอนนี้กำลังยืนจ้องท้องฟ้าอยู่ ส่วนหานผูเนี่ยก็กำลังนั่งจ้องนางเอกอยู่ แล้วก็นึกขึ้นว่าทำไมนางเนี่ยถึงเป็นผู้เลื่องชื่อในยุทธภพ ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ล้วนเฉิงจนตอนนี้เนี่ยมาถึงอูเฉิงที่อยู่ในเมืองเป่ยโจว นางเอกเนี่ยก็คือทำแค่2อย่างก็คือกินแล้วก็นอน การนอนของนางเอกเนี่ยเพียงแค่นางเนี่ยลงเอนล่างสักหน่อย นางก็หลับเลย ส่วนการกินของนางเนี่ยก็คือกินอาหารบนเรือจนหมดเกลี้ยง ไม่เหลือให้ใครได้กินเลย จนพระเอกกับคนที่เดินทางมาบนเรือเนี่ยต้องเอารถม้าออกไปกินข้าวข้างทาง ก็เลยทำให้หานผูเนี่ยแปลกใจกับชื่อเสียงของนางเอก หลังจากนั้นพระเอกครับที่ไปกินข้าวกับคนที่มาด้วย แต่ก็ไม่ได้กิน เพราะคนที่มาด้วยเนี่ยต่างแย่งกันกินจนพระเอกเนี่ยต้องลุกออกจากโต๊ะ แล้วก็กลับมาที่เรือ ปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ยก็เป็นนางเอกครับที่ตอนนี้กำลังนอนฝันหวานอยู่ นางในตอนนี้เนี่ยคือนอนแบบไม่สนใจแสงสว่าง ไม่สนใจว่าจะมีผู้ชายอยู่ด้วย ส่วนหานผูครับตอนนี้ครับก็ได้เดินมานั่งจ้องนางเอกอีกแล้ว ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนางเอกกำลังนอนท่านอนที่เหมือนสง่าผ่าเผยไม่สนใจอะไรเลย ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิง ส่วนพระเอกครับที่เห็นหานผูเนี่ยกำลังนั่งมองนางเอกอยู่ด้วยสายตาที่ไม่สอดคล้องกับอายุของเขาเลย ก็ได้ยื่นมือไปตบหัวหานผูหนึ่งที จนหานผูเนี่ยกลับมาพร้อมกับความขุ่นเคืองและตกใจเล็กน้อย ทันใดนั้นเมื่อหานผูหันกลับมาครับก็เกิดเสียงดังขึ้น ปรากฏว่านางเอกเนี่ยได้นอนหลับลึกแล้วก็กลิ้งตกน้ำไป ส่วนหานผูครับตอนนี้ตกใจเป็นอย่างมาก ส่วนพระเอกครับตอนนี้ก็ได้นับเลขออกมาตั้งแต่1เนี่ยจนถึง10 แล้วนางเอกครับก็พุ่งขึ้นจากน้ำ จากนั้นเนี่ยก็โวยวายใหญ่เลย บอกกับพระเอกว่าเจ้าเนี่ยเห็นคนจมน้ำแล้วก็ไม่ช่วย เจ้าจิ้งจอก พร้อมกับสำลักน้ำไป 2-3 ที และพระเอกก็ตอบไปว่า สตรี วรยุทธ์การนอนหลับของเจ้าเนี่ยข้านับถือจริงๆ แม้อยู่ในน้ำเจ้าก็ยังนอนหลับได้ ต้องบอกก่อนว่าตอนที่นางเอกเนี่ยพุ่งขึ้นจากน้ำก็ทำให้น้ำเนี่ยสาดไปโดนตัวของพระเอกกับหานผูให้เปียกไปพร้อมกับนางเลย จากนั้นพระเอกก็พูดขึ้นทำนองว่าเจ้าเนี่ยแม้จะเกียจค้านไปบ้าง แต่ความเกียจค้านของเจ้าเนี่ยก็ไม่ทำให้เจ้าอ้วนขึ้นมาเลย แล้วพระเอกครับก็ได้ส่งสายตาสำรวจไปที่เรือนร่างของนางเอกที่กำลังเปียกชุ่มไปด้วยน้ำผ้าสีขาวที่แนบไปกับตัว จนสามารถมองเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งได้อย่างชัดเจน จากนั้นพระเอกก็พูดขึ้นว่าส่วนที่ควรมีเนี่ยเจ้าก็มี ส่วนที่ไม่ควรมีเจ้าก็ไม่มี หากว่ากันด้วยเรื่องนี้เนี่ยเจ้าก็ยังมีดีอยู่บ้างในประโยคนี้ของพระเอกครับก็ต้องฝากทุกคนเนี่ยไปตีความกันเอานะครับว่าพระเอกได้หมายถึงอะไรส่วนหานผูครับตอนนี้ก็หันหน้าไปทางอื่นโดยไม่มองนางเอกที่กำลังเปียกชุ่มไปทั้งตัวแล้วก็คิดคำที่อาจารย์สั่งสอนขึ้นมาได้จึงไม่หันไปมองนางส่วนนางเอกครับก็ไม่ได้สนใจคำพูดของพระเอกจากประโยคเมื่อครู่เลยแต่กลับพูดขึ้นว่าข้าเนี่ยมีความสามารถแค่ไหนถึงได้รับคำชมจากเฟิงกงจือช่างเป็นเกียรติของข้าจริงๆแล้วนางเอกครับก็ได้หัวเราะขึ้นจากนั้นก็เหินร่างมาอยู่ตรงหน้าพระเอกแล้วก็พูดออกมาว่าสภาพเช่นนี้ของข้าเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับพวกนางในหอบุปผาของเจ้าต้องบอกก่อนว่าตอนที่นางเอกพูดเนี่ยก็ได้สร้างม่านน้ำขึ้นมาคลุมร่างของนางกับพระเอกเอาไว้ด้วยกันทั้งสองคนหลังจากที่นางเอกพูดจบพระเอกก็ได้พูดสวนไปว่าแม่นางในหอบุปผาของข้าเนี่ยทุกคนล้วนแต่อ่อนโยนและเอาใจข้าเป็นที่สุดไม่มีทางที่จะสาดน้ำใส่ข้าจนเปียกไปทั้งร่างแบบนี้หรอกนางเอกครับก็ได้พูดออกไปสั้นๆว่าอ๋อเป็นเช่นนั้นเองเหรอพระเอกครับก็พูดต่อไปอีกว่าถึงแม้เจ้าเนี่ยจะไม่อ่อนโยนและไม่เย้ายวนเหมือนนางในหอบุปผาแต่นางในหอบุปผาเนี่ยแต่ละคนก็ไม่มีความสามารถที่จะสาดน้ำใส่ข้าจนเปียกไปทางล่างแบบนี้ได้อีกแล้วพร้อมกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ออกมาจากนั้นพอทั้งสองพูดกันจนจบนางเอกครับก็ได้พูดขึ้นว่าเจ้าผีน้อยเจ้ายืนอึ้งทำไมกันยังไม่รีบไปหาเสื้อผ้ามาให้พี่สาวเจ้าอีกเมื่อนางเอกครับพูดจบจงหยวนก็ได้นำเสื้อผ้าชุดหนึ่งมาให้นางเอกแล้วก็พูดขึ้นว่าแม่นางซีท่านโปรดไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในเรือเถอะแล้วนางเอกครับก็พูดต่อไปว่าจงหลียังเป็นเจ้าที่เข้าใจข้าเหมือนเดิมแล้วก็ตบศีรษะไปเบาๆพร้อมกับยิ้มให้ส่วนจงหยวนครับตอนนี้ก็พูดขึ้นว่าแม่นางซีข้าคือจงหยวนไม่ใช่จงหลีแล้วนางเอกเนี่ยก็เถียงไปว่าไม่เป็นไรหรอกยังไงพวกเจ้าสองคนจงหลีกับจงหยวนเนี่ยก็ล้วนแต่หมายถึงพวกเจ้าทั้งนั้นแหละจากนั้นครับหลังจากที่นางเอกได้เปลี่ยนชุดเสื้อผ้าจนเสร็จเรียบร้อยก็ได้เดินทางออกจากห้องแล้วก็ให้คนเนี่ยหันหัวเรือจากนั้นเนี่ยพระเอกก็พูดขึ้นว่าเจ้าจะไปที่ไหนกันนางเอกครับก็ตอบไปสั้นๆว่าแล้วแต่ข้าสิแล้วก็พูดต่อไปว่าถ้าข้าขึ้นฝั่งถึงไหนเนี่ยก็ไปที่นั่นแหละหานผูครับที่ได้ยินนางเอกเนี่ยกำลังจะไปแล้วก็รีบคว้าแขนเสื้อของนางเอกเอาไว้โดยสัญชาตญาณพระเอกครับก็พูดขึ้นอีกว่าหานผูเจ้าแน่ใจเหรอว่าเจ้าเนี่ยจะไปกับนางจริงๆส่วนหานผูครับก็ตอบไปว่าแน่นอนสิข้าต้องไปกับนางอยู่แล้วโดยการตอบของหานผูในครั้งนี้เนี่ยไม่ลังเลแม้แต่น้อยหลังจากนั้นพระเอกก็หัวเราะออกมาอย่างลึกล้ำจนไม่มีใครเนี่ยสามารถคาดเดาการหัวเราะของพระเอกครั้งนี้ได้แล้วก็พูดขึ้นอีกว่าภายหน้าเนี่ยเจ้าก็จะได้รู้ความลำบากที่แท้จริงแล้วหานผูครับก็พูดขึ้นว่าท่านพูดอะไรของท่านเนี่ยพระเอกครับก็ตอบไปว่าไม่มีอะไรหรอกแล้วก็หันไปพูดกับนางเอกว่าเรื่องสืบหาตัวคนร้ายเนี่ยที่สังหารบ้านสกุลหานเจ้าจะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อจริงเหรอแล้วนางเอกครับก็ตอบไปว่าจะใช้สิ่งใดเป็นเหยื่อล่อเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับอารมณ์ของข้าแล้วนางเอกก็พูดไปทำนองว่าสิ่งที่เจ้าคิดกับสิ่งที่ข้าคิดเนี่ยมันไม่ต่างกันมากหรอก5 ปีก่อนที่เจ้ากับข้าเนี่ยทำลายพรรคต้วนหุน จนราบคาบพวกเราเนี่ยก็ยังไม่อาจตัดรากถอนโคนพวกมันได้5 ปีให้หลังมันจึงปรากฏตัวที่เขาเซียนซานในเป่ยโจวเพื่อฆ่าเยียนอิงโจวส่วนคดีสกุลหานในครั้งนี้เนี่ยข้าคิดดูแล้วก็คงเกี่ยวกับพวกมันนั่นแหละแต่ไหนแต่ไรแล้วคนพวกนี้ล้วนทำงานเพื่อหวังเงินคนที่สามารถจ้างพวกมันได้เนี่ยอย่างน้อยก็คงจะเป็นพ่อค้าหรือว่าพวกที่มีฐานะดีนั่นแหละหลังจากนั้นพระเอกก็ได้หันหัวเรือแล้วก็ถามนางเอกออกไปว่าข้าเนี่ยจะตรงเข้าฉีหวินจากทางของแม่น้ำอูหวินทำไมเจ้าเนี่ยไม่ใช้ทางผ่านที่ซังโจวระหว่างทางข้าจะได้ช่วยเจ้าสืบหาร่องรอยของมือสังหารด้วยส่วนเจ้าก็ช่วยข้าตามหาร่องรอยของป้ายขั้วการแล้วมาพบกันที่จี้โจวเจ้าตกลงไหมแล้วนางเอกครับก็ถามสวนไปว่าเจ้าเนี่ยทำไมต้องยึดติดกับป้ายขั้วการด้วยหรือว่าเฮยเฟิงซีอยากจะสร้างจักรวรรดิแซ่เฟิงขึ้นมาจริงๆจากนั้นครับพระเอกก็ตอบไปว่าจักรวรรดิแซ่เฟิงเหรอข้าก็แค่คนที่ได้รับการไหว้วานจากผู้อื่นเท่านั้นแหละแล้วนางเอกครับก็พูดต่อไปว่าใครกันที่มีเกียรติสูงส่งถึงเพียงนี้ที่บอกให้เจ้าเนี่ยทำงานให้เขาได้เนี่ยคนคนนั้นเนี่ยไม่กลัวที่จะขอร้องผิดคนหรอกเหรอหลังจากนั้นพระเอกก็บอกกับนางเอกไปว่าคนที่ขอร้องเขาเนี่ยก็คือหลันซีกงจือแห่งเป่ยโจวแล้วพระเอกเนี่ยก็พูดต่อไปว่าอัญมณีที่ข้าเอาใช้หนี้แทนเจ้าในวันนั้นก็เป็นของเขานี่แหละที่มอบให้มามองดูแล้วเนี่ยเจ้าก็ติดค้างบุญคุณของเขานั่นแหละในเมื่อป้ายขั้วการเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการเจ้าก็ต้องช่วยข้าตามหาด้วยแล้วนางเอกครับก็ตอบไปทำนองว่าหลานซีกงจือเนี่ยได้ยินว่าเป็นหนึ่งในสี่กงจือแห่งอาณาจักรตงมีเพียบพร้อมทุกอย่าง แล้วทำไมยังยึดติดกับป้ายขั้วการที่สกปรกไปด้วยเลือดอีกทั้งยังส่งสี่ขุนพลมาตามหาหลานซีกงจือคนนี้เนี่ยคงจะละทางโลกไม่ได้จริงๆพอเรือเริ่มออกพระเอกครับก็ถามนางเอกขึ้นว่าเจ้าจะร่วมไปกับข้าหรือไม่นางเอกครับก็ตอบไปว่าข้าไม่ไปกับเจ้าหรอกจิ้งจอกดำจากนั้นครับนางเอกก็คว้าตัวหานผูแล้วก็เหินขึ้นฝั่งไปส่วนพระเอกครับก็ส่งเสียงตามมาว่าสตรีแล้วอย่าลืมนัดที่เรานัดกันไว้ล่ะแล้วพบกันที่จี้โจวนางเอกครับก็ตอบไปว่าจิ้งจอกดำต่อให้ข้าเนี่ยพบป้ายขั้วการก่อนเจ้าข้าก็จะไม่บอกเจ้าแล้วข้าเนี่ยก็จะนำไปให้ซือจือแห่งจี้โจวส่วนพระเอกครับก็รีบถามขึ้นว่า ทำไมเจ้าไม่บอกข้านางเอกก็ตอบไปว่าเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการเป็นสิ่งเดียวที่เขาเอาชีวิตเข้าแลกยิ่งกว่านั้นเนี่ยนัดที่เจ้านัดข้าข้าก็ไม่ได้รับปากเจ้าด้วยแต่เสียงตอบกลับของนางเอกเนี่ยกลับเบามากเมื่อเทียบกับระยะห่างของทั้งสองคนส่วนนางเอกครับที่เห็นพระเอกไปไกลแล้วก็หัวใจหนักอึ้งขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุต่อมาหานผูก็ถามขึ้นว่าพี่สาวเราจะไปที่ไหนกันนางเอกก็ตอบไปสั้นๆว่าไปที่ไหนก็ได้ต้องบอกกันครับว่าคำตอบของนางเอกเนี่ยทำเอาหานผูไม่รู้จะไปที่ไหนเลยแต่แล้วครับนางเอกก็พูดขึ้นว่างั้นเราเอาแบบนี้ไหมเราไปที่ซังโจวจี้โจวโยโจวชิงโจว ยงโจวจากนั้นเนี่ยพวกเราค่อยไปอาณาจักรฉีอินถ้าไปตามนี้เนี่ยพวกเราต้องพบคนร้ายแน่นอนจากนั้นครับหานผูก็ถามนางเอกว่าจะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้จริงเหรอพร้อมกับคิดว่าชาวยุทธที่ล่ำลือความร้ายกาจและเฉลียวฉลาดของนางเอกเนี่ยต้องเป็นคำล่ำลือที่ไม่จริงแน่นอนแล้วนางเอกครับก็พูดออกมาว่าไปกันเถอะเจ้าผีน้อยเจ้าทำหน้าตาอะไรให้ข้าดูเนี่ยพร้อมกับดีดลงบนหน้าผากของหานผูหนึ่งทีแล้วก็พูดว่าเจ้าเคยได้ยินคำกล่าวนี้ไหมของสวมใส่เนี่ยอยู่ที่เป่ยโจวของกินอยู่ที่ซังโจวเรื่องยุทธเนี่ยอยู่ที่จี้โจวเรื่องความรู้เนี่ยอยู่ที่ชิงโจวเรื่องการเที่ยวเนี่ยอยู่ที่โยโจวพวกศิลป์เนี่ยอยู่ที่ยงโจวพี่สาวจะพาเจ้าไปกินไปเที่ยวไปดื่ม ให้สนุกสักครั้งจากนั้นครับหานผูก็พูดขึ้นว่าท่านเนี่ยเดินช้าหน่อยข้าเพิ่งจะออกเดินเป็นครั้งแรกต่อมาเวลาก็ผ่านไปครึ่งเดือนนางเอกครับตอนนี้กำลังเร่งเดินทางแล้วข้างหลังเนี่ยที่เดินตามนางก็คือหานผูต้องบอกก่อนครับว่าตอนนี้เนี่ยหานผูได้แต่งกายคล้ายกับนางเอกคือชุดทั้งตัวเนี่ยเป็นสีขาวแต่ด้วยความเป็นเด็กครับสีขาวจากชุดของหานผูเนี่ยก็จะออกสีเทานิดๆและตอนนี้ครับหานผูที่ได้เดินตามนางเอกอยู่หน้าตาก็เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าต่อมาหานผูก็บ่นขึ้นว่าข้าเนี่ยไม่น่าตามท่านมาเลยอยู่กับท่านอิ่มมื้อกินมื้อบางครั้งก็กินแล้วชักดาบบางทีก็เอาข้าไปจำนำผลไม้เนี่ยก็กินแต่ผลไม้ป่า น้ำเนี่ยก็กินตามลำธารตอนนอนถ้าไม่นอนชายคาบ้านคนอื่นก็นอนบนต้นไม้ตากแดดตากลมไม่มีความสุขสักวันทำไมไป๋เฟิงซียอดฝีมืออันดับต้นๆในยุทธภพเนี่ยถึงไม่มีเงินดูจอมยุทธคนอื่นสิต่างมีเงินรอบเอวพันด้วยพวงเงินนับหมื่นข้าน่าจะไปกับเฮยเฟิงซีข้าเนี่ยคิดผิดจริงๆจากนั้นนางเอกก็พูดขึ้นว่าผูเอ๋อเจ้าอายุ10ขวบหรือเจ้าอายุ80กันแน่เดินเชื่องช้าเหมือนตาเฒ่าทันทีที่นางเอกพูดจบหานผูก็ฟุบนั่งลงกับพื้นทันทีแล้วก็มองไปที่นางเอกจากนั้นครับนางเอกก็ได้เดินไปหาหานผูแล้วก็พูดขึ้นว่าใครบอกกับข้ากันนะว่าเป็นชายชาตรีเดินแค่นี้เนี่ยก็ไม่ไหวแล้วหานผูก็พูดขึ้นว่าก็ข้าหิวข้าก็หายข้าไม่มีแรงแล้วแล้วก็สิ้นเสียงไปนางเอกครับก็ตอบหานผูไปว่าก็ได้เดี๋ยวข้าจะไปหากระต่ายป่าหรือว่าไก่ภูเขาให้เจ้ากินรองท้องสักหน่อยต้องบอกก่อนว่าหานผูเนี่ยโตมาในตระกูลที่สุขสบายเลือกกินแต่อาหารดีๆหลังจากที่มาอยู่กับนางเอกเนี่ยนิสัยเหล่านั้นก็ถูกแก้ไขไปจนหมดหานผูครับตอนนี้เนี่ยขอแค่เป็นสิ่งที่กินได้ก็หวดหมดนางเอกครับก็พูดต่อไปว่าแถวนี้เนี่ยไม่มีน้ำให้เจ้าดื่มไม่สู้เจ้าดื่มเลือดกระต่ายป่าหรือไก่ภูเขาแก้กระหายน้ำก็ได้แล้วก็ยังบำรุงอีกพอนางเอกพูดจบหานผูก็อ้วกพุ่งออกมาแต่สิ่งที่อ้วกนั้นก็เป็นแค่อ้วกแห้งๆเพราะในท้องของมันเนี่ยไม่มีอะไรเลยจากนั้นครับนางเอกก็หัวเราะขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นว่าผูเอ๋อแกล้งเจ้าเนี่ยมันสนุกจริงๆแล้วนางเอกก็พูดต่อไปว่าเจ้าไปเก็บฟืนมาสักหน่อยใต้หล้านี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ได้มาโดยไม่ออกแรงผูเอ๋อก็ขานตอบข้ารู้แล้วน่า จากนั้นก็รีบไปหาฟืน พอผ่านไปสักพักเสียงนางเอกก็ดังขึ้น ผูเอ๋อเด็กดี เจ้าก่อไฟได้เลย แล้วนางเอกก็เดินกลับมาพร้อมกับมือซ้ายถือไก่มือขวาถือสาลี่ลูกใหญ่ จากนั้นเนี่ยนางเอกก็พูดขึ้นว่าเจ้าเอาสาลี่ไปกินแก้กระหายก่อนละกัน จากนั้นครับหานผูก็รีบรับมาแล้วก็กินสาลี่อย่างรวดเร็วด้วยความหิวของเขา ต่อมาเมื่อหานผูเนี่ยก่อไฟจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางเอกก็ถามหานผูขึ้นว่าผูเอ๋อเจ้าจะกินไก่ย่างหรือว่าไก่ขอทาน หานผูเนี่ยก็ตอบไปสั้นๆว่าย่าง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในปากของเขาเต็มไปด้วยสาลี่ลูกใหญ่ จึงไม่สามารถพูดได้อย่างสะดวก ต้องบอกก่อนว่าไก่ขอทานที่ผมเข้าใจเนี่ยก็น่าจะหมายถึงไก่ที่ขอทานคนหนึ่งเอามาพอกดินแล้วหมกเข้าไปในกองไฟ แล้วกลับกลายเป็นไก่ที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็แพร่หลาย ต่อมานางเอกก็บอกหานผูว่าวันนี้เนี่ยข้าจะทำไก่ย่างสกุลเฟิงให้เจ้าได้กินละกัน แล้วก็เสียบไก่ไว้บนกองไฟ ต่อมาครับนางเอกเห็นไฟเบาไปแล้วก็พูดขึ้นว่าผูเอ๋อน้อย ไฟน้อยไปนิดรีบเป่าให้ไฟลุกกว่านี้อีก จากนั้นหานผูก็เป่าไปอีกหนึ่งที แต่นางเอกเขาก็ยังไม่พอใจแล้วก็พูดขึ้นว่าผูเอ๋อไม่ได้ต้องเป่าแรงกว่านี้ ถ้าไม่มีแรงเนี่ยเดี๋ยวเจ้าจะไม่ได้กิน เดี๋ยวจะให้แทะกระดูกเลย ออกแนวจะขู่นิดหน่อย หานผูครับก็รีบรวบรวมกำลังที่เหลืออยู่ทั้งหมด แล้วก็เป่าออกไปอย่างสุดแรง ปรากฏว่าความแรงของลมทำให้ฟืนไฟแตกกระจาย ฝุ่นตลบ ขี้เถ้าปลิวว่อน แล้วก็ตกใส่ตัวของทั้งสองคน จนทำให้ทั้งสองเนี่ยหน้าดำไปด้วยขี้เถ้า จากนั้นนางเอกก็พูดขึ้นด้วยความโกรธว่า หานผูเจ้าทำอะไรเนี่ย จากนั้นหานผูก็ตอบไปว่าข้าไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย จากนั้นก็รีบวิ่งหนีเข้าไปในพุ่มไม้เพื่อหลบนางเอก ส่วนนางเอกครับก็รีบวิ่งตามไป ขณะที่หานผูครับกำลังหลบอยู่ในพุ่มไม้ ก็ได้ยินเสียงเท้าเสียงหนึ่งครับเดินเข้ามาใกล้ๆ หานผูครับที่เห็นอย่างนี้ก็ร้องออกมาอย่างสำนึกผิดว่าข้าไม่ได้ตั้งใจนี่ ครั้งหน้าข้าจะระวังกว่านี้แล้วกัน แต่เสียงเท้าก็ยังไม่หยุดเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ไม่ทันไรก็มีคนชุดขาวดังหิมะม้วนตัวลงมาแล้วพุ่งกระบี่เข้าหาหานผูอย่างรวดเร็ว ส่วนหานผูก็รีบตะโกนขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนกันว่าพี่สาวช่วยข้าด้วย แล้วกระบี่ที่พุ่งมาจะแทงหานผูก็หยุดลง ห่างจากตัวหานผูเนี่ยประมาณ1นิ้ว จะทิ่มเข้ามาแล้ว แต่ก็ถูกคีบไว้ด้วยสองมือที่ดำๆเปื้อนขี้เถ้าของนางเอก แล้วพอหานผูมองขึ้นไป ผู้ที่จับกระบี่ปรากฏว่าเป็นคนที่มีทุกอย่างในร่างกายสีขาวดังหิมะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าใบหน้าขาวดังหิมะ จากนั้นนางเอกก็พูดกับหานผูว่า ผูเอ๋อ เจ้าตกใจจนนิ่งไปเลยเหรอ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นั่นแหละ จากนั้นครับหานผูเนี่ยก็ได้ถามนางเอกออกไปว่า เขาเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย นางเอกครับก็ได้ตอบไปว่า น่าจะเป็นผู้ชายที่เป็นมนุษย์หิมะ จากนั้นนางเอกก็ได้ใช้นิ้วดีดลงบนกระบี่ โดยใช้กำลังไปถึง5ส่วน แต่กลับปรากฏว่าบุรุษชุดขาวยังคงถือกระบี่ไว้อย่างมั่นคง นางเอกเนี่ยที่ตอนนี้ก็ตกใจเป็นอย่างมากครับ เพราะนางคิดว่าด้วยกำลังถึง5ส่วนของนาง น่าจะทำให้กระบี่สั่นสะท้านจนหลุดออกจากมือของบุรุษชุดขาว แต่กลับไม่เป็นไปตามที่นางหวัง ส่วนบุรุษชุดขาวในใจก็คิดว่า นางสตรีบ้านนอกหน้าดำคนนี้ทำไมถึงใช้นิ้วคีบกระบี่ที่ข้าแทงออกไปด้วยกำลังทั้งหมดของข้าได้และแรงดีดของนางทำไมร้ายแรงถึงเพียงนี้ถ้าข้าไม่เดินกำลังภายในกระบี่คงหลุดจากมือของข้าไปแน่จากนั้นก็แปลกใจว่าสตรีนางนี้เนี่ยเป็นใครกันวรยุทธ์ถึงเก่งกาจเพียงนี้หลังจากนั้นนางเอกก็พูดขึ้นว่าข้าจะปล่อยมือแล้วเจ้าเนี่ยก็ต้องเก็บกระบี่จากนั้นครับนางเอกก็ยิ้มออกมาแล้วก็พูดต่อไปว่าหรือว่าเจ้าเนี่ยจะให้ข้าหักมันทิ้งซะหลังจากที่นางเอกพูดจบปรากฏว่าบุรุษชุดขาวกลับไม่ยอมแล้วเปล่งแสงรัศมีออกมาคุกคามนางเอกส่วนนางเอกครับตอนนี้ก็พูดว่าเจ้าเนี่ยมันช่างหยิ่งทะนงนัก เรื่องราวเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรทุกคนโปรดติดตามตอนต่อไปวันนี้ทางช่องยุทธจักรนิยายต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้ว